สิ่งที่อยากเฮ็ดก็คืออยากเป็นที่ยอมรับของพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่าวันที่เข้ามาในกรุงเทพ มันก็มีเงินติดตัวมาบ่จักบาท แล้วเราก็พยายามที่จะเฮ็ดให้เจ้าของดีขึ้น ตัดสินใจออกจากบ้านมา เพราะว่าเราบ่อยากเป็นภาระของครอบครัว โดยว่าเราเป็นเพศทางเลือก ก็ว่าเป็นปัจจุบันก็ LGBT แม่นบ่ค่ะ เราก็บ่ได้ว่าดูถูกเจ้าของ แต่เวลาเราไปสมัครงานจั่งซี้แหมค่ะ ข้อจำกัดเรามีหลาย กับความสามารถที่เพิ่นแนมข้าม เพิ่นก็สิแนมภาพลักษณ์เราก่อน คำว่าอาชีพนักร้องหมอลำ หรือนักร้องหมอลำในผับที่เพิ่นขนานนามให้ ก็แนมว่าเป็นอาชีพเต้นกิน รำกิน ผู้ลางคนก็คิดว่ามันสิไปได้บ่ มันสิไปรอดบ่ บ่มีเกียรติ บ่มีศักดิ์ศรี เต้นกินรำกิน นอนกลางดินกินกลางทราย ประมาณนั้น แต่สำหรับปารมีแนมว่า ไม่มีอาชีพใดที่ต้อยต่ำ ไม่มีอาชีพใดที่ไร้เกียรติ หากเราทำมันด้วยจิตใจที่สูงส่ง คันเราบ่ได้ไปคดโกงผู้ใด เราบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด เราได้เงินมาด้วยความสุจริต ด้วยความมุ่งมานะ ความตั้งใจของเรา ปารมีก็คิดว่ามันก็เป็นอาชีพที่เฮ็ดให้เรามีอยู่มีกิน เลี้ยงดูเจ้าของ เลี้ยงดูครอบครัวได้คือกันค่ะ
มาพบรักเธอที่บึงพลาญ จิตใจผูกพันเราเจอก็แอบรักเขา เพียงบ้านเรือเล่นสวนกันสองเรา เมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงวันนั้นมีงาน นั่งชมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อน ขนมปังกอนให้ปลากินเป็นอาหาร ตาพี่ตามองเพื่อมองกันนาน โอ้หุ่นพระลานสองเราเที่ยวกันทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่ไกล เมืองร้อยเอ็ดนะพี่ ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวารบุรี ร้อยเอ็ด